สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Evening Chill Out อีกเช่นเคยนะครับ เป็นรายการที่ตอบโจทย์สำหรับคนนอนดึกที่กำลังต้องการหาร้านอาหารหรือว่าร้านเครื่องดื่มต่างๆ ในการประชุมงานหรือว่าคุยงาน รวมไปถึงการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในการ present งานในวันพรุ่งนี้ เราจะพาไปดูกันว่า แต่ละสถานที่สำคัญต่างๆ จะมีร้านไหนที่ได้รับความสนใจ และมีความน่าดึงดูด มีความน่าสนใจถึงกับได้รับความนิยมมากในแต่ละสถานที่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่าจะมีร้านไหนบ้างที่น่าสนใจ
สนับสนุนโดย CP เติมเต็มชีวิตที่ดี น้ำดื่มคริสตัล บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด วันนี้ไปพบกับร้านแรกของเรานะครับ ชื่อร้านว่า Wolf Me ตั้งอยู่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะ ตรงข้ามกับสถาบันปัญญาภิวัฒน์ ขณะนี้พิธีกรของเราได้ไปถึงร้านแล้ว ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ต่อ
ครับผม
ครับผมเป็น
GM ครับผม
GM ของที่ร้านนี้ดูแลเกี่ยวกับร้านวัฟมีแห่งนี้ที่อยู่บริเวณแจ้งวัฒนะใช่ครับอยากจะสอบถามพี่ว่าความเป็นมาหรือจุดเริ่มต้นเกี่ยวกับ
แจ้งวัฒนะใช่ครับ
ร้านแห่งนี้ว่าก่อตั้งขึ้นมาได้ยังไงมีความเป็นมาเริ่มจากอะไร
โอเคครับวันนี้ก็ผมก็ขอเป็นตัวแทนนะครับทางเจ้าของร้านละกันนะฮะที่จะมาอธิบายว่าร้านนี้จุดเริ่มต้นมันเป็นมายังไงจริงๆแล้วมันจุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจาก พี่น้อง3คนนะครับผมซึ่งน้องคนกลางเนี่ยครับที่ชื่อน้องมิตรเนี่ยเขา เป็นคนที่เรียนมาทางด้านการทำอาหารนะครับแล้วก็ชอบที่จะทำอาหารก็เหมือนเป็นความฝันของเด็กผู้หญิง3คนแหละฮะที่อยากจะมีร้านกาแฟมีร้านอาหารชิคๆคูลๆน่ารักน่ารักประมาณนี้ครับก็เริ่ม จุดเริ่มต้นก็มาจากการที่ ขายใน Instagram นะครับผมมีการโพสต์ทางโซเชียลต่างๆนะครับแล้วก็รับทำออเดอร์นะครับรวมถึงออเดอร์ของทางโรงแรมต่างๆนะครับก็จนมาได้ทำเลที่เหมาะสมที่แจ้งวัฒนะก็ พอได้ทำเลแล้ว มีประสบการณ์จากการขายใน Instagram ในโลกโซเชียลแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้องมาเปิดร้านนะครับได้ทำเลที่ดีแล้วก็เลยมาลงสาขาแรกที่แจ้งวัฒนะ ครับผม
ขอสอบถามเพิ่มนิดนึงว่า เป็นคนบริเวณอาศัยอยู่ที่พักใกล้ๆแจ้งวัฒนะหรือว่าเพราะอะไรถึงมีความคิดเริ่มต้นว่า เอ้ยมาเปิดบริเวณริมถนนแจ้งวัฒนะ
อันนี้ออกตัวก่อนเลยว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีพื้นเพอยู่แถวแจ้งวัฒนะเลยนะครับแต่ละคนก็จะอยู่แถวโซนสุขุมวิท
ครับ ก็คือเข้าไปในเมืองหมดเลย
ทั้งหมดเลยคือไกลมากใช่อยู่โซนในเมืองซึ่ง
ครับ
ถามว่าทำไมถึงมาเปิดที่นี่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าถามตัวผมมองในแง่ของธุรกิจ
อ่า ครับ
นะครับตรงนี้คือ traffic มันดี
อ่าใช่
location มันได้นะครับหนึ่งก็คืออยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้านเอ่ยโรงเรียนเอ่ยนะครับรวมถึงตัวห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับแล้วก็ทำเลที่อยู่ติดถนนแบบนี้เนี่ยมันก็
ถูกครับ เส้นทางการจราจรการเดินทาง
ใช่มันก็เป็นทางผ่านการเปิดร้านนะครับ location เป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งตรงนี้ก็ตอบโจทย์แทบจะทุกอย่างถึงแม้จะไกลจากที่พักแต่ผมว่ามันคุ้มค่าที่จะลงทุนที่จะทำ
ใช่ครับ ครับแล้วคืออันนี้เป็นเหล่าเมนู special แล้วก็เป็น signature ของทางร้านเลยแต่อยากจะให้แนะนำในตัว signature ของร้านนี้เลยว่า
ครับผมถ้าเกิด signature เนื่องจากร้านเราจะเด่นทางด้านวอฟเฟิลนะครับก็ตัวแรกที่อยากพูดถึงเลยก็คือตัววอฟเฟิลไก่เกะนะครับวอฟเฟิลไก่คาราเกะตัวนี้ฮะมัน
ครับผม
บางคนจะคิดว่าวอฟเฟิลมันคือของหวาน
อ่า
มันไม่น่าจะมารวมกับของคาวได้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันสามารถรวมกันได้นะครับแล้วเราก็
ครับผม
ทำให้มันรู้สึกว่าวอฟเฟิลมันสามารถเป็นเมนูที่มันอิ่มท้องเป็นเมนูหลักได้นะครับมันก็เลยมาเป็นจุดเริ่มต้นของเมนูตัวนี้
คือ จุด main หลักๆเลยเริ่มต้นว่าไม่ได้หมายความว่าวอฟเฟิลนี้เป็นของทานเล่นอย่างเดียวไม่ได้เป็นในตระกูล dessert อย่างเดียวสามารถ่เป็นอาหารหลักของแต่ละมื้อได้อ่า
ใช่ ใช ใช่ครับผมใช่ฮะแต่ละมือได้ใช่ครับเหมือนถ้าเกิดเรานึกภาพเราทานแฮมเบอร์เกอร์
ครับ อ่า
นะฮะตัวนี้ก็จะคล้ายๆกันแล้วก็เปลี่ยนตัวจากแป้งขนมปังแฮมเบอร์เกอร์ก็เป็นวาฟเฟิล
อ๋อเป็นพวก เป็นวาฟเฟิล ก็เป็นอาหารที่สามารถแบบ easy
อ่าใช่ครับผม
ได้เป็นฟาสต์ฟู้ดสามารถ
ก็อิ่มเลยล่ะฮะ
ก็คือเป็นพร้อมทานเลยครับผม
<laughs> ใช่พร้อมทานแล้วก็มันก็จะมีซอสนะครับที่ทำให้
เพิ่มความหวาน
เพิ่มใช่ครับมันก็จะมีทั้งใช่ใช่ครับผมมันก็จะคือได้ทั้งคาวทั้งหวานอยู่ในจานเดียวกันใช่ฮะก็เราจะเสิร์ฟพร้อมกับตัวไซรัปนะครับตัวเมเปิลไซรัปแล้วก็ตัวซอส
หรือว่าตัดรสของ ครับผมก็แล้วแต่ ครับ อ๋อ
สูตรของเรา
ครับผม
นะครับผมกับตัวไก่คาราเกะ
ต่อไปเป็น signature ของทางร้านเลย
อันนี้เป็นจะเรียกว่า signature ที่จริง signature ก็จะเราสามารถใช่เราสามารถ create ได้เองเลือกแป้งได้เลือกไอศครีมได้แบบนี้ครับเลือกท็อปปิ้งได้ตัวนี้ที่มานำเสนอตัวนี้คือเป็น
เครียด หาเครียดได้ ครับผม
special
อือฮึ
ทุกๆเดือนนะฮะจะมี special
อัปเดตอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับผมอัปเดตทุกๆเดือนมันก็เพื่อความแปลกใหม่เนาะถามว่าอะไรเป็นจุดเริ่มของเมนูแต่ละเดือนนะครับแต่ละเดือนมันก็แตกต่างหลากหลายกันไปอย่างเดือนนี้ก็จะเล่นเป็นป๊อปคอร์น
ครับ อ่าใช่ อืม
นะครับไม่แน่ใจอาจจะมีไม่ผมไม่แน่ใจว่าเมนูเนี้ยใครคิดแต่อาจจะเริ่มจากการไปดูหนังแล้วกินป๊อปคอร์นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นจุดเริ่มต้นมันจะมาจากพวกอย่างนี้แน่ๆ ไม่แน่ใจว่าเมนูเนี้ยใครคิดอาจจะเริ่มจากการไปดูหนังแล้วกินป๊อปคอร์นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นจุดเริ่มต้นมันจะมาจากพวกอย่างนี้แหละฮะ
อ๋อ เล็กๆน้อยๆ inspire ต่างๆครับผม
ใช่ครับผมแล้วเราก็มาดูแล้วก็ทดลอง ทำแล้วก็ชิมกันในร้านก่อนถ้ามันโอเคมันอร่อยนะครับลงความเห็นกันแล้วอะไรเงี้ยฮะหรือว่าบางทีก็จะมีการให้น้องๆในร้านช่วยกันคิด
create ขึ้นรวบรวม
ว่าเดือนหน้าเราจะเล่นอะไรดีอะไรจะมาเทรนไหนจะมาอะไรแบบเนี้ยครับ
อาจจะเป็นคล้ายๆคล้ายๆตามฤดูของผลไม้ว่าช่วงไหนมีอะไรกิน
ด้วยใช่ฮะแต่ก็คือก็ฉีกทุกอย่างฮะฉีกทุกกฎเหมือนกันว่า
ครับ
อย่างอยู่ๆป๊อปคอร์นก็มาอย่างช่วงก่อนก็
นะครับอยู่ในวาฟเฟิลได้ทั้งที่เวลาทานเล่นเป็นของทานเล่นเวลาดูหนังเวลาดูละครครับผม
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่ครับผมนี่ฮะก็ปีนี้เดือนนี้ก็เลยมาเป็นตัว
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นผสมกับบราวนี่
แล้วก็ออกมาเป็น
ครับผม
signature ประจำของเดือนนี้ครับผมครับ
ใช่ ใช่ครับประจำเดือนนี้ใช่ครับผม
ต่อไปเป็น
อันนี้ก็จะเป็น signature เครื่องดื่มนะครับของที่ร้านซึ่งก็
ครับผม
เริ่มขายมาตั้งแต่เปิดร้านเลยก็ว่าได้นะครับในตัวนี้ฮะในเมนูก็จะมีบอกรายละเอียดว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว
ครับผม
ผงโอวัลตินนะครับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็เป็นตัวไอศครีมวานิลานะครับแล้วก็มีวิปปิ้งครีมราดด้วย
ครับ
ตัวช็อกโกแลตปั่น
ท็อปปิ้งต่าง
ใช่มีช็อกโกแลตปั่นแล้วก็ช็อกโกแลตปั่นเนี่ยเราผสม choc chip ด้วยตัวนี้เพิ่มความหวานมันนะฮะแล้วก็มีตัววาฟเฟิลซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของที่ร้าน
ๆอืมครับ ก็คือเป็นการ
นะครับ ใช
ร่วม่กันครับแต่เข้าครับ
ร่วมกันนะครับมันคือมันทั้งเป็นเอา signature ของที่ร้านวาฟเฟิลผสมกับตัวเครื่องดื่ม นะครับซึ่งรสชาติมันก็ลงตัว
ครับผม
ครับผมตัวนี้ก็
แล้วก็
เรียกวาฟอยู่นะครับตัวนี้ก็คือ signature ของที่ร้านที่เวลาใครมาก็จะแนะนำเลย
โอเค ครับผมต่อไป
อีกจานนึง ตัวนี้ก็คือเนื่องจากว่า แต่เดิมเนี่ยฮะร้านเราจะมีขายส่วนใหญ่จะเป็นพวกสปาเกตตี้
ครับผม
นะครับซึ่งโดยพื้นฐานคนไทยแล้วเนี่ย อาจจะทานสปาเกตตี้ได้ไม่ทุกวัน
ก็ใช่
นะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะหาอะไรที่มัน มีความเป็นไทยด้วยแล้วก็
ร่วมสมัยร่วม
ร่วมสมัยด้วย เราก็เลยคิด
ให้มันดูกลมกลืนขึ้นในเมนูอาหาร
ใช่ฮะมันเพิ่มความหลากหลายให้กับลูกค้าด้วยเพิ่มทางเลือกให้อย่างเงี้ยนะฮะก็มาในส่วนของกะเพรา
ใช่ครับ
อะไรฮะก็มีการทดลองเอา สูตรหลายสูตรที่เอามาผสมกันจนสุดท้ายมันก็เลยออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้มีทั้งแฮมทั้ง เบคอนทั้งก็คือใส่ทั้งเห็ดทั้งกุ้งทั้งอะไรเงี้ย
แล้วออกมาเป็นในรูปแบบกะเพราไข่เค็ม
กะเพราใช่ครับผมเป็นกะเพรากรอบแบบนี้ครับผมซึ่งก็โอเคฮะลูกค้าก็
ครับ
happy นะครับผมเพราะมีแต่คนส่วนใหญ่ลูกค้าก็ถามข้าวข้าว
ครับผม
อยากทานข้าวซึ่งข้าวเดิมเรามีอยู่แค่สองตัวอย่างเงี้ยครับ
ครับผมแล้วถ้า หลักๆเลยอย่างบางคนเวลาต้องการหาร้าน เขาเรียกว่าอะไรเป็นร้าน ทานเล่นหรือว่าร้านอาหารถ้าหลักเลยอยากจะสอบถามพี่ต่อหน่อยว่า
ครับ
นิยามของร้านวัฟมีจริงๆนี่แหละว่ามันเป็นร้านทานของหวานเป็นร้านเครื่องดื่มหรือว่าเป็นร้านอาหารมื้อหลักๆในแต่ละมื้อได้เลย
จริงๆแล้วถามว่ามันเป็นทุกอย่างนะครับเพราะเทรนด์มันมาแบบนั้น
อ่าครับ ใช่มันเป็นนะไปอยู่ทั่ว
รูปแบบในการทำธุรกิจร้านอาหารมัน เทรนด์มันมาแบบนั้นจริงๆก็คือว่าอยากจะให้มันครบวงจร
หลากหลายรูปแบบใช่ครับ ครับ
ในร้านเดียวที่คุณสามารถมาทานเล่นได้ทานกาแฟได้คุณสามารถทานอาหารหนักได้
ครับ หลากหลายเมนู
ใช่หลากหลายเมนูนะฮะก็คือการที่บางทีมาเพื่อนกลุ่มใหญ่ฉันอาจจะอยากทานแค่กาแฟแก้วเดียวแต่เพื่อนอีกคนอยากจะทาน
ใช่ครับ
เค้กอีกคนอยากจะทานข้าว
ตามความชอบของแต่ละบุคคล
ใช่ซึ่งคุณก็ไม่จำเป็นต้องแยกกันเป็นคนละร้าน คุณก็สามารถมาอยู่ที่นี่ได้ที่วาร์ปมีได้ครับผม
ใช่ ครับผมแล้วทีนี้ร้านนี้อย่างที่บอกว่าเป็นร้านของหวานเป็นร้านที่เปิดในช่วงหลังเลิกงานเป็นต้นไป
อ๋อเราเปิดถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะฮะเอาว่าที่สาขาแจ้งวัฒนะนะครับถ้าที่สาขาแจ้งวัฒนะเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เราเปิด8
ถูกไหม ใช่ครับ
โมงเช้า
8 โมงครับ
ใช่ครับผมก็คือกาแฟแก้วแรกของการทำงานก็ที่เราก็ได้
เริ่มต้นที่นี่เลย
นะครับใช่แล้วก็เราปิด3 ทุ่ม
ครับ
ครับผมถ้าเสาร์อาทิตย์เปิด9 โมงเช้าปิด4 ทุ่มครับผมอันนี้ที่แจ้งวัฒนะนะฮะ
เฉพาะสาขานี้ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ที่ ที่ประดิษฐ์มนูธรรม
ครับผม
ที่ประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยก็เปิด10 โมงเช้าปิด3 ทุ่มทุกวัน
ครับ
นะครับแล้วก็สาขา3ที่เพิ่งเปิดก็คือที่พอมนาด ห้างพอมนาดข้างกับแฟชั่นไอแลนด์นะฮะครับผมอันนั้นก็เพิ่งเปิดนะก็เปิดปิดตามเวลาห้างเลย
ครับผม ก็คือมี3สาขาหลักๆเลยที่
ใช่
ตอบสนองชีวิตคนเมืองบริเวณถือว่าตอบสนองแล้วก็รองรับในช่วงเวลาที่เร่งรีบหรือในช่วงเวลาที่ไม่ได้มีปัจจัยใช้สอย
ครับ <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็เดือนตุลานี้ก็พบสาขา 4ได้ที่เมเจอร์รัชโยธิน
มากเท่าไหร่ อ่า ก็คือใกล้ๆสาขา
ครับผม
บ้านเกิดเลย
ก็ใกล้ใช่ใช่ใช่ครับผมเราก็
โอเคครับเป็นสาขาที่สี่
อย่างที่บอกฮะเราก็ดูตาม traffic
เรามาพักเบรกกันสักครู่ก่อนจะชมรายการในช่วงต่อไปนะครับ
ครับผมและตอนนี้เราก็มาอยู่สถานที่ที่ 2 หรืออีกสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่ที่ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มคนที่กำลังต้องการหรือว่าหาร้านอาหารในตอนดึก อย่างร้าน 1030 Cafe เป็นร้านที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ร้านนี้มีอะไรน่าสนใจหรือว่ามีอาหารเครื่องดื่มต่างๆ ที่ได้รับความนิยมมากในตอนนี้ ถือว่าเป็นร้านที่ ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงของสัปดาห์สอบ midterm ของ มหาลัยต่างๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าในสถานที่แห่งนี้มีเมนูอาหารหรือว่ามีอะไรน่าสนใจและถึงเป็นสถานที่เปิดตลอดได้ 24 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นะครับ
และที่ถือเป็นจุดเด่นของร้านนี้เลยก็ว่าได้กับกาแฟที่สามารถเลือกช็อตความหวานได้ ซึ่งสามารถเพิ่มความหวานได้ไล่ตั้งแต่ความหวานน้อยไปจนถึงมากเลยก็ว่าได้ ทางร้านนั้นถือว่าเป็นการเอาใจใส่ลูกค้า เป็นการ take care อย่างดีเลยก็ว่าได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าแต่ละคนเลยว่า ต้องการระดับความหวานหรือว่าระดับความเข้มของกาแฟในปริมาณเท่าใด
สำหรับร้านที่ 2 ของคืนนี้ เราไปต่อกันที่ 1030 Cafe นะครับ
ครับผมร้าน 10:30 นี้ก็ตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธิน หรืออยู่ภายในอาคาร Meeting Point ชั้น 2 ซึ่งสังเกตได้ไม่ยากเลยเป็นร้านที่มีกำแพงอิฐจำนวนมาก
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน 1030 Cafe หรือว่าร้าน กาแฟอาหารของว่างที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าทำไมร้านนี้ถึงได้รับความนิยมในหมู่คณะนักศึกษามาก ว่าร้านนี้ตอบโจทย์อะไรยังไงบ้าง มีของหวานหรือว่าเครื่องดื่มอะไรที่น่าสนใจ และทำไมถึงเป็นสถานที่ 1 ใน 5 สถานที่ติดรั้วมหาลัยที่นักศึกษาเลือกที่จะมาติวหนังสือหรือว่าเตรียมตัว present ที่นี่ มาดูเมนูอาหารที่น่าสนใจของทางร้านนี้ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้ต้องเป็น Honey Toast ถึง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  เป็น honey toast ไอศกรีมช็อกโกแลตวานิลา ราดด้วยวิปครีม และเมนูถัดมาเป็นเค้กช็อกโกแลต rainbow เป็นเค้กที่มีถึง 7 รสชาติ 7 สีด้วยกัน เป็นรสชาติไล่ตั้งแต่ความหวานไปจนถึงความเปรี้ยวว่า มีอะไรน่าสนใจจนกลายเป็นเค้กที่ได้รับความนิยมมากในตอนนี้เลย ส่วนเมนูถัดมาเป็น This is เค้กช็อกโกแลต banana วิปครีม white choc เป็นเค้กไว้ทานแก้เครียดเวลาทำงานช่วยความจำและอันสุดท้ายเป็นน้ำ ผลไม้ ที่ได้รับความนิยมมากในตอนนี้เลย ก็คือน้ำสตรอเบอรี่ที่มาด้วยไซรัปที่สามารถเพิ่มความหวาน ได้อย่างจุใจ จัดไปไฮโค เอาให้หมดเข็ม Are you ready? ชิงชาตกากูไม่ไหวแล้ว So good.
ฮันนี่โทสต์เป็นขนมหวานสุดฮอตในพ.ศ.นี้เลยก็ว่าได้ ใครรู้ตัวว่าชอบทานของหวานต้องห้ามพลาดมาลิ้มลองฮันนี่โทสต์เหล่าบรรดาฮันนี่โทสต์ต่างๆที่ได้รับความนิยมมากในตอนนี้เลย ฮันนี่โทสต์เป็นขนมหวานอีกประเภทหนึ่งที่ถูกใจเหล่าบรรดาคนรักขนมหวานอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียว ขนมปังฮันนี่โทสต์นั้นเป็นขนมปังที่กรอบนอกนุ่มใน ฉ่ำด้วยเนยและน้ำผึ้งหอมหวาน คัพเค้กเรนโบว์เป็นเค้กที่มีสีสันสดใสที่เราอยากนำมาเติมความสุขให้กับคุณ ใครที่กำลังเบื่อๆเซ็งๆ หรือมีความทุกข์อยู่ลองมาทานคัพเค้กเรนโบว์นี้สักชิ้นหนึ่ง เพื่อเติมความหวานให้เข้าไปในร่างกายสักหน่อย ซึ่งสูตรที่เรานำมาฝากนี้จะแตกต่างจากร้านอื่นอย่างโดยสิ้นเชิง เพราะว่ามีการผสมผสานและปรุงแต่งในเนื้อเค้กนั้นทำให้เนื้อเค้กนุ่มและเบา ยิ่งน่าทานกับวิปครีมที่ตีฟองฟูนั้น โรยด้วยน้ำตาลเม็ดเล็กๆ และมีสีสันน่ารับประทาน แค่คิดก็น่าทานแล้ว ได้กินจะต้องแฮปปี้อย่างแน่นอน บานอฟฟี่ เป็นคำที่เกิดการผสมคำระหว่างบานาน่ากับทอฟฟี่ซึ่งเป็นน้ำตาล ผ่านกระบวนการให้ความร้อนพร้อมกับเนยที่อุณหภูมิประมาณ 160-170 องศา ขนมชิ้นนี้ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก และเราสามารถมาลองรับประทานได้ที่ร้าน 1030 Cafe ซึ่งเป็นขนมที่แอลมอนด์ตัดกับกล้วยแบ่งเป็นชั้นๆ สำหรับสูตรและวิธีทำบานอฟฟี่นั้นไม่ยากเลย แต่บานอฟฟี่นั้นมีหลากหลายรูปแบบให้เพื่อนๆได้ลองมาลิ้มรสและรับประทานดูกันว่ามีรสชาติเป็นอย่างไร ที่บรรยากาศภายในของร้านนั้นคลับคล้ายคลับคลากับร้านกาแฟในซีรีส์เกาหลียอดฮิตหลายเรื่อง อาทิเช่น Coffee Prince ซึ่งบรรยากาศในร้านเหมาะสมกับการจิบเครื่องดื่มเบาๆ กินขนมของหวานไปเรื่อยๆ และที่สำคัญได้ยินมาว่า ร้านแห่งนี้มีพ่อค้าที่หุ่นล่ำและแซ่บมาก
โอเคครับ แล้วทั้งหมดนี้ก็คือร้านอาหารที่เราได้รวบรวมเพื่อตอบโจทย์สำหรับกลุ่มคนที่ต้องการร้านอาหารในช่วงเวลาหลังเลิกเรียนหรือหลังเลิกงานเพื่อเป็นการเตรียมงานหรือเตรียมความพร้อมที่จะ present หรือว่านำเสนองานในวันรุ่งขึ้น ซึ่ง 2 ร้านนี้ไม่ว่าจะเป็นร้านวับมีหรือ 1030 Cafe นั้นได้รวบรวมเมนูของหวานและของเครื่องดื่มต่างๆ มากมายให้ไปลิ้มลองกันได้เลยนะครับ และในอาทิตย์หน้านี้เราจะมาดูกันว่าเราจะไปกันที่ไหน ซึ่งเป็นตลาดนัดที่เกิดขึ้นใหม่ ใกล้ๆเมืองทองธานี หรือที่เรียกว่าตลาดนัดเลียบด่วนเมืองทองธานี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาของตลาดนัดจะเป็นยังไง ครับผมแล้วกลับมาพบกับรายการ Evening Chill Out ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนอีก ติดตามชมกันได้เลยครับ
วันนี้เราจะมีร้านไหนให้ดูกันบ้าง เดี๋ยวตามกันไปเลย รายการก็ไม่รู้ว่า ก็ไม่ดู รายการ
ครับผมแล้วทั้งหมดนี้คือขณะที่กับ